ไม่มีใครอะแอบคุยกับเราหรอกคุยก็ไม่รู้เรื่อง
ไม่มี คุยกับกิ๊กใน YouTube มันแปลกมากไม่คิดว่าจะมีจริง คือจูนต้องขอพูดก่อนนะคะ ว่าเมื่อกี้จูนเล่น Facebook แล้วไปเจอข่าว ข่าวว่าน่าจะนานพักหนึ่งแล้วแหละแต่จูนอะเพิ่งเห็นว่ามีคนอะไปคุยกับกิ๊กอะใน YouTube เนี่ย ยังคิดในใจอยู่
ไม่ได้คุย ไม่ได้คุย
ใจอยู่ อะไรแล้วไม่ได้คุย มันไม่ได้คุยยังไง
ไม่ได้คุยแล้ว ไม่ได้คุยแล้ว
ก็ไม่ไม่ได้หมายถึงเธอดิร้อนตัว ร้อนตัวเลย เพราะว่าเรื่องมันเคยเกิดขึ้นนะคะ ทุกคนคือ
อ้าวแล้วจะมารื้อฟื้นทำไมอ่ะ
มันไม่ได้รื้อฟื้น เมื่อกี้แค่จะเล่าให้ฟังว่ามันมีคนแบบนี้ด้วยหรอ คือมันมีข่าวออกมาว่าคุยกับกิ๊กใน YouTube เข้าใจไหม นี่ มันก็เคยนะ เคยเล่าให้จูนฟังตอนคบกันได้ประมาณปีหนึ่ง เออ ตอนนี้คบกันมาจะห้าปีแล้วนะคะ จูนยังไม่คิดเลยว่าจะมีคนแบบนี้ มันคุยยังไงอะไหนลองพูดสิ มันคุยกันยังไง
แล้วเธอมาถามเราทำไมอ่ะ
เอาอยากรู้
แล้วข่าวอะไรก่อน
นี่ ข่าวออกมาว่าคนน่ะไปคุยกับกิ๊กกันใน YouTube คือเราอยากรู้ว่าใน YouTube มันมีแชทหรอ หรือว่าอะไรยังไงที่เธอไปคุยอ่ะมันคุยยังไง
คือข่าวออก
เออ ข่าวออก
ไม่ใช่ของเขา
ไม่ใช่ของเธอแล้วเธอร้อนตัวเนี่ย
อ้าวก็เราเคยบอกไปแล้วว่าเราเคยทำอ่ะ
อืม ก็เราอยากรู้เดี๋ยวตอนนี้เราอยากรู้เลยว่าเธอคุยกันยังไง
คือข่าวออกมาว่ามันก็มีคนคุยใน YouTube เหมือนกัน
อืม แต่ว่าแต่ว่าข่าวที่ออกเขาบอกว่าคุยกันในลักษณะที่ค้นหาอะไรก็ไม่รู้เราไม่เข้าใจ
มีด้วยเหรอวะ
แต่ว่าอย่างเธอ เธอคุยกันยังไง เอาเอา
อ้าว
เราอยากรู้ อันนี้คืออยากรู้เลยเผื่อว่าวันหนึ่งเราจะเข้าไปดู
ไม่ไม่เจอแล้ว
เผื่อจะมี อ๋อไม่ได้คุยแล้ว
เราไม่รู้นะคือข่าวที่เธอดูเป็นยังไงแต่คือเธอถามแล้วถ้าเกิดว่าไม่มีคนไปทำตามแบบเราอะ
อืม มันไม่มีหรอกมันออกข่าวแล้วค่ะ ตอนเนี้ยแค่อยากรู้ว่าที่เธอทำมาเธอทำยังไง
เราเคยเล่าให้ฟังมาแล้วไม่ใช่เหรอ
อืม เธอเคยเล่าให้ฟังแต่เราไม่ได้ตั้งใจฟัง
เราเคยเล่าให้ฟังในไลฟ์สดอะไรเงี้ย
แต่เราไม่ได้ตั้งใจฟังไงเราอยากรู้
คืออย่างนี้คือคือคนอื่นทำยังไงไม่รู้นะคุยใน YouTube สำหรับมินมินจะเลือกเพลงเพลงหนึ่งเป็นของเพลงที่แบบคนไม่ค่อยฟังคือเป็นเพลงที่แบบว่ายอดวิวน้อยหรือว่าแบบเหมือนเป็นเพลงสากลที่คนไทยไม่ค่อยเข้าไปเท่าไหร่
อืม อืม อืมอืม
แล้วเราก็ไปเม้น
อืม
แค่นั้นเนี่ย
แล้วยังไงต่อไปเม้น
ก็คือก็แค่ไปเม้นคุย
อืมแล้ว
แล้วคือถ้าเขาเห็นเขาก็ตอบมาในเม้น
แล้วเขาจะรู้ได้ยังไงว่าเธอจะเลือกเพลงนี้
อ้าวเราก็แอบบอกไว้ตอนเจอกัน
โอเค เราได้วิธีในการคุยกับกิ๊กแล้ว
<laughs> ไปเลยแล้วแต่
เราได้วิธีในการคุยกับกิ๊กของเราแล้ว
คือมันต้องมีจังหวะที่เคยเจอกันหรือว่าแอบโทรหาหรือคุยกันถูกไหมล่ะ
ไม่รู้ ไม่รู้สิ ไม่เคยทำแบบนี้
นั่นแหละคือบอกไว้ว่าเราจะเลือกเพลงนี้นะ
อืม
แล้วเราก็คุยกันในนี้คือเช้าสายบ่ายเย็นคือจะแค่แบบเหมือนแวะคือไม่จำเป็นต้องทันทีนึกออกไหมไม่จำเป็นต้องตอบทันทีแต่พอเข้าแวะมาดูอ้าวเขาตอบมาแล้ว
อืม อืม
เราก็แค่ตอบกลับแล้วเราก็ตอบกลับไปเรื่อย
จำแม่นเลยมันผ่านมากี่ปีแล้ว
ๆอ้าวก็เคยทำอะไม่เคยทำกับใครเลยนะเนี่ย
ก็ไม่ <laughs> แล้วมันจำแม่นเนี่ย ฮะ
อ้าวก็เรื่องแบบนี้แหละต้องจำ
จำแม่น เธอต้องเคยทำตอนนี้แน่ตอนกับเขาแน่เลย
ไม่เขาไม่ทำแล้วเธอเอาไปดูได้เลยทุกวันนี้โทรศัพท์แทบไม่ใช่ของเขาแล้ว
ของใคร
ของเธอ
เธอก็ต้องบอกว่าเธอรักเขา ต้องรักเขาคนเดียวใครห้ามแอบคุยกับมินของจูน ใครห้าม
ไม่มีใครอยากแอบคุยกับเราหรอกคุยก็ไม่รู้เรื่อง ไม่มี ไม่มี
เธอ เดี๋ยวมา ไม่มี
ไม่มีไม่มีใครคุยทางนั้นตอนนี้โสดมาก
เออ
ไม่ใช่หมายถึงไม่มีกิ๊กมากไม่มี ไม่มี ไม่มีไม่มีไม่มี
โอ้ย
ไม่มีกิ๊กเลยตอนนี้ไม่มีใครที่ต้องแอบคุยเลยแต่ถ้าเกิดว่าสนใจก็เลือกสักเพลงหนึ่งมาก็ได้นะ
อืมอืมอืม อืม
อย่าเอาเพลงฮิตติดชาร์ตนะเดี๋ยวคนรู้
เออทุกคนแค่นี้แหละจูนไม่รู้จะพูดอะไรแล้วเดี๋ยวจูนไปหาเพลงที่จะไว้คุยกับกิ๊กก่อน